เรามาเปิดแพ็คตามล่า mbappe ในอีเวนต์ Thunderstruck กันนะเพื่อนๆนะ ของดี เก้าสิบสาม สามารถอัพได้ด้วยนะ เป็น เก้าสิบสี่ ได้ด้วยนะ มาลุยกันเลย แปดสิบสามคูณสองนะเพื่อน ไป ได้ฟิลินยานะ ไป มายาวๆกันนะเพื่อนนะ ทำแพ็คยาวๆกันเลย แปดสิบสองคูณสิบสี่ นะ ไป อุ๊ย Thunderstruck มา ไป อาร์ เอ็ม ด้วย นี่ประเทศอะไรวะ เฮ้ย ลีเอิงเหรอ โอ้โห กูโน่มาก่อนนะฮะ แล้วเราได้ Thunderstruck นะฮะ เข้าร่วมนะฮะ เดเดโกวานะเพื่อนนะ แปดสิบห้า นะเพื่อนนะ ไป ลุยกันเลยนะ สำหรับ อีเวนต์ Thunderstruck นะเพื่อนนะ มันมีตัวที่น่าสนใจมากเลยนะ ของดีสุดๆก็คือ mbappe นะเพื่อนนะ เก้าสิบสาม สามารถอัพเป็น เก้าสิบสี่ ได้ด้วยนะ เออ มา ลุยกันเลยนะเพื่อนนะ ผม อ่ะ แปดสิบห้า คอมโมนะ โอ้โห น่าจะเป็น Team of the Week นะ กองหน้าด้วย อาร์เจนตินา ลีกอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนนะ โอ้โห กองหน้าอินคาดี้นะเพื่อนนะ แปดสิบห้า เด เดลิกนะ เออ ไปรัวๆนะเพื่อนนะ เรามาลุ้นกันรัวๆว่า mbappe จะออกหรือเปล่า แปดสิบสองคูณสิบสี่ นะ เออ ไม่มานะแพ็คนี้ ไป ยาวๆไป เอ้ย มาแล้ว โอ้โห กองหลังเพื่อน ลาลิก้า กองหลัง เป็นกองหลังนะเพื่อนนะ โอ้ได้แต่ แปดสิบห้า แปดสิบหก ไป ไอเทมพิกนะ เผื่อได้เป้นะ ได้เป้ เก้าสอง ไม่ได้นะ อ่ะ ตัวหนึ่ง เป็นอะไร โอ้ย <laughs> ยังไงล่ะเนี่ย ฮะ mbappe ผมจะมาไหมเนี่ย อืม mbappe จะเป็นตัวสุดนะ ผมว่ามันสุดในเกมแล้ว สำหรับความเห็นผมนะ สุดในเกมละ ไป ไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนนะ มา เรามาเสี่ยงโชคชะตากันดีกว่านะเพื่อนนะ เออ อันนี้ แพ็คนี้ไม่โอเค อ่ะ ดูไปเรื่อยๆ ไป จัดไป เติมเขียวไปละ สี่ร้อย บาท เพื่อ mbappe อีก สองร้อย เป็น หกร้อย บาท แพ็คนี้นะ พันห้า มันการันตี Thunderstruck Player นะ การันตีได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะ จัดมา mbappe จงมา มา ไป พันห้า ไปละ สองแสนห้าหมื่น คอย ลุย มาละ โอ้โห ซี เอ เอ็ม นะเพื่อนนะ ลีกเอิง เป็นอะไรอ่ะ นี่ทีมอะไรวะเนี่ย ห้าสิบ พาร์เมอร์มานะ พาร์เมอร์มาก่อน ซาวิเนีย แปดสิบหก ได้ไม่เกิน แปดสิบห้า แปดสิบหก เพื่อน หลักๆที่ผมเอาแพ็ค แพ็คนี้นะเพื่อนนะ มันได้ตัวโฟลเดอร์ไว้ ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ ก็เลยเอาแพ็คนี้นะ แล้วมันก็การันตี Thunderstruck ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมคิดว่า rate อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะ มันได้โฟลเดอร์เยอะจริงๆเลย และตัวซ้ำด้วย แปดสิบสองคูณสิบสี่ นะ ทำหมดทุกอีเวนต์นะ มา กองหน้าบราซิล พรีเมียร์ลีก อะไรเอ่ย อ่า บอลมัด บอลมัด อะไรเนี่ย อีวานิลสัน ดูดิ มันได้ไม่เกิน แปดสิบหก เลยอะ แปดสิบห้า ยาวไป ยาวไป ยาวไปนะ ไป แปดสิบสองคูณสิบสี่ มาอีกแล้ว กองหน้า เฮ้ย ฝรั่งเศส โอ้โห เดสลิก้า ไม่ใช่ลาลิก้า โอ้ย ใครเนี่ย แปดสิบห้า อีกแล้ว ได้เข้าร่วมนะเพื่อนนะ แต่ตัวใช้งานแทบไม่ได้เลยนะเพื่อน ตัวใช้งานแทบไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ย ไป ลุยกันต่อ โกแพ็ค ไม่มีอะไรจ้า เปิดทุกแพ็คนะ เอาทุกแพ็ค แปดสิบเอ็ดคูณสอง ไป ลุย แปดสิบสามคูณสอง ไป เอา อาร์ ดับเบิลยู บราซิล ลาลิก้า แล้วก็เป็น เรอัลมาดริด โรดิโก้นะฮะ โรดิโก้มาแล้ว แปดสิบหก เพื่อนนะ ก็ใช้งานได้อยู่ไป ไม่มีอะไรนะเพื่อน เอ้ย ยาวไป แปดสิบสองคูณสิบสี่ Team of the Week มาละ เอส ที นี่ไม่รู้ชาติอะไร บุนเดสลิก้า เสียไปแล้วหกร้อยบาทนะเพื่อนนะสำหรับ mbappe ลุยกันต่อถ้าได้มาโคตรคุ้มเลยเพื่อนเอ้ย end game อ่ะแล้วมันอัพ เป็นเก้าสิบสี่ได้ด้วยอ่ะ แล้วดูดิวิ่งเก้าสิบเก้าชูต เก้าสิบสอง ไอเทมพลิกนะเพื่อนนะ หวังลุ้นเป้เก้าสองนะ ตัวกลางพอใช้งานได้อยู่ แปดสิบเจ็ดนะเลือกแปดสิบเจ็ดอยู่แล้ว อ่ะ จัดไปอีก สี่ร้อยบาท เป็น หนึ่งพันนะ หนึ่งพันบาทละ ไป พันห้า ลุย อาร์ อาร์ บี โอ้บราซิล อ่า กอร์ดอนแปดสิบห้ามันเป็นอะไรกับแปดสิบห้าเพื่อน มันไม่เคยเกินแปดสิบหกเลยนะ โอ้ หนึ่งพันบาทไปละ อ่ะเฮ้ย อาร์ ดับเบิลยู แล้วอังกฤษ เป็นผู้หญิงนะเพื่อน เชลซีนะ เป็นอีเวนท์ที่ผมคาดหวังมากสุดๆเลยเพื่อนความคาดหวังก็มักมาด้วยความโลภความโลภก็นั่นแหละจัดไปอีกหกร้อยบาทนะพันห้า อ่าพันห้าไปผมชอบแพ็คนี้นะมันเอาโฟลเดอร์ไปทำอย่างอื่นได้นะ เอส ที บราซิลตัวเดิมอีกแล้ว วนอยู่อย่างเงี้ย จริงนะเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห คุณประธานเป้ไม่มา จัดไป แล้วซ้ำด้วยเห็นไหม ไปจัดอีกพันหก เอ้ยหกร้อยเป็นสองพันสอง ผมบอกแล้วความคาดหวังสูงมักมาด้วยกับความโลภนะเพื่อนนะ <laughs> แต่เป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจนะแล้วมันมี ตัวน่าสนใจไอคอนก็มีนะซีดงซีดานอะไรเงี้ยเพื่อน มัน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  น่าเล่นอ่ะ เหงาเหงาเลยอ่ะเนี่ยแปดสิบหกจัดไปอีกหกร้อย สองพันแปดแล้วเพื่อน เป้หนึ่งตัวจะมาไหม <laughs> เออยังไงเนี่ย โอ้โห น่ะเห็นปะ Thunderstruck ไม่เกินแปดสิบหก ละหนึ่งตัว โดโนแวน แต่มันได้โฟลเดอร์เยอะแหละ ผมก็เลยเอานะ มันจริงๆมันมีแพ็คแพงกว่านี้นะ ซี ดี เอ็ม ไม่มีอะไรนะเพื่อน ยาวไป สามสิบ coin ก็เอา อันนี้มันเป็น promo เขานะ ไม่มีอะไร <laughs> ยาวไป ยาวไป จัดไป หนึ่งร้อยก็ยังเติมอ่ะ <laughs> สองพันเก้า แพ็คห้าร้อย point นะ เอาตัวไหน เอาตัวไหน เลือกก่อน ผมเท่าที่เปิดมานะ มันก็สนุกลุ้นๆนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเกลือ มันเกลือหมดเลยอ่ะ ไอ้ ไอ้แพ็คที่แบบ Player Pick อย่างเงี้ย แต่ก่อนมันเคยดีนะ แต่ก่อนมันดีมากเลย Player Pick อ่ะ แปดสิบสี่ เอ้ย แปดสิบสองคูณสิบสี่ นะ อ่ะ Walk out Walk out มา ซี เอ็ม นะ Premier League อาร์เซนอล เป็นอะไร โอดิกา โอดิกานะเพื่อนนะ <sighs> ดูดิ ไป อย่าไปท้อนะ เพื่อท่านประธานเป้ของเรานะ Team of the Week โคตรเยอะ แปดสิบสอง สี่ มาแล้ว มาแล้ว เอส ที ฝรั่งเศส โอ้โห ไม่ลาลิก้า <laughs> แล้วมันก็จะตัวเดิมๆนะเพื่อน เนี่ย มาวนไปวนมา แปดสิบห้า แปดสิบหก อยู่เงี้ย โอ้โห แปดสิบ อ่า แปดสิบห้า นะ แคมเปญ Mix Player นะ ก็ดูอ่ะ มันไม่เกิน แปดสิบเจ็ด อ่ะ แบบกดเลทมากอ่ะ กดสุดๆเลย ผมว่ามันเหนื่อยอ่ะ เล่นแล้วเหนื่อยเลยเกมเนี้ย ดูดิ น่ะ ไมลอด แปดสิบห้า นี่ก็ได้แล้ว จิโยโร่เนี่ย ต้องเอา แปดสิบเจ็ด ไปก่อนนะ แต่ละมือแต่ละเดย์ แปดสิบห้า คอมโบมา ดูดิ เอา walk walk out เหรอ ซี เอ็ม โปรตุเกส แมนซิตี้ เป็นอะไร เบอร์นาโด ซิลวา แปดสิบห้า คอมโบ เอ้า Team of the Week มาเพื่อน อาร์ ดับเบิลยู โอ้ย อาร์เจนตินา เฮ้ย เอ็ม แอล เอส เฮ้ย โอ้โห เมสซี่ มาแล้วเพื่อน เปิดมารัวๆ เมสซี่เพิ่งมานะ แต่เป็น Team of the Week นะเพื่อนนะ เอ้ย แต่มัน โรยลางแล้วเนาะ นักเตะเขาโรยลาแล้วมันไม่ค่อย ใช้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยเมสซี่มาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดได้เมสซี่อะไรอย่างเงี้ย เออ เช็คราคาก่อนนะ ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่น coin นะ อ้าว มา ลุ้นกัน ซี เอ เอ็ม อะไรไม่รู้ บุนเดสลิก้ามาโคตรบ่อย โอ้ แรมซิก ดูดิ มันไม่เกิน แปดสิบห้า จริงๆนะเพื่อนนะ ได้เข้าร่วมจริงๆอ่ะ คือต้องยอมอ่ะ ความคาดหวังนะ แปดสิบห้า combo อ่ะ walk out ตัวนี้ walk out ซี ดี เอ็ม ไออ่า ซาก้า สามสิบ coin อ่ะ เอส บี ซี หมดแล้วนะ ใส่ต้องได้เลิกเสียตังค์ จัดมาแล้ว สองพันเก้า หัวเป้ยังไม่ได้เห็น <laughs> โอ้ย แม็กซ์อลิสเตอร์กับ เออร์เบอร์ดอฟนะ เดอร์ย่อยชั้นดี เออ ยาวไปเพื่อนๆลุยนะ เพื่อนๆดูไว้นะเพื่อนนะ ถ้าความคาดหวังสูงมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วส่วนใหญ่ เกมมันจะกัก rate เพื่อนผมรู้แล้วแม่งโคตรกัก rate คิมมิชนะ กัก rate จริงๆอ่ะ เหนื่อยเลยอ่ะ แปดสิบสี่ walk out จี เค ฝรั่งเศส ซี เอ มิลาโน เอฟ ซี แม็กแนน แม็กแนนปะเออ แปดสิบเจ็ด ไป แปดสิบสี่ อ่า walk out อีกแล้ว ซี เอ็ม ฝรั่งเศส ผู้หญิงนะ แม่น อ่า เฮ้ย เฮ้ย จี เค เช็ค เอ้ย ปีเตอร์เช็ค ใช่ปะ อ๋อ ปีเตอร์เช็ค มาเฉย โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ ภาคที่แล้วก็ใช้อยู่นะ เช็คราคาที่เท่าไหร่ ได้อยู่ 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 สามแสน ประมาณสามแสน โอเค ได้เมสซี่ ได้ปีเตอร์เช็ค เป็นไอคอนนะเพื่อนนะ แปดสิบสี่คูณสอง แปดสิบสี่คูณสองไม่มีอะไร ไป แปดสิบสี่ เอ้ย แปดสิบสองคูณสี่คูณสิบสี่ โทษทีเพื่อน แปดสิบสอง สิบสี่ตัว เอ้า ไม่มีอะไรยาวไป อ้าว สีแดงเป็นอะไรสีแดง แอล ดับเบิลยู อังกฤษ แน่นนะ แมนซิตี้ เจนี่มาโคตรบ่อยอะ ที่โยโร่เนี่ย โอ้โห มันไม่เกิน แปดสิบเจ็ด จริงๆนะเพื่อนๆนะ คือแบบ กักเลทอะ ของจริงอะ แล้วดูมาแก แปดสิบห้า แคมเปญ Mix Player ดูดิ แต่ละตัวเพื่อนๆ สิบคอย อื้อหือ ยังดี สิบคอย ทีมออฟเดอะวีคมา เกาหลีใต้กองหลัง กองหลัง กองหลัง คิมมินแจ แปดสิบสามคูณสาม มา อ่ะ ซี บี ตัวเดิมๆอ่ะ ตัวเดิมๆมาอีกแล้ว ตัวเดิมๆไม่เคยเกิน แปดสิบเจ็ด อืม สุดๆ กักเลสสุดๆนะ แปดสิบสามคูณสาม ไม่มีอะไรนะเพื่อน เบสไอคอนมา มาเปลี่ยนเป็นแนวกันบ้าง เบสไอคอน อาร์ บี อาร์เจนตินา อะไร เป็นอะไร เซเนติ อ่า ก็ยังถือว่าโอเค เพื่อน แปดสิบเก้า เบสไอคอน แปดสิบเก้า ถือว่าโอเค ไม่เกลือนะ ใช้ ใช้งานได้อยู่ แต่อาจจะวิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะเพื่อน แปดสิบสองคูณสิบสี่ มาอีกแล้ว อาร์ บี บุนเดสลิก้า อีกแล้ว ดี วี ดี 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 โอดิกาดมา ดูดิ มันไม่เกิน ไม่เกิน แปดสิบห้า อ้าว ซี บี ไอคอน สเปน แล้วก็เป็น เป็น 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 เฮ้ย เฟอร์นันโด เฟอร์นันโด ทันเดอร์สตั๊ก ทันเดอร์สตั๊ก มาแล้ว ตัวนี้มาแล้ว โอเค ได้เข้าร่วมแล้ว ดีสุดตั้งแต่เปิดมา ประมาณ สองแสนห้า นะเพื่อน อื ม Thunderstruck มาละ มี นี่แหละ เฟอร์นันโด กองหลังนะ มา แปดสิบห้า Player Pick Player Pick ผมดวงไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่เคยได้ดีเลย เอาจริงๆ ตัวเดิมๆมาทุกตัว แปดสิบสองคูณสิบสี่ แต่อย่าลืมนะ เป้าหมายเราคือ mbappe นะเพื่อนนะ สองพันเก้า ความเสียหาย ความเสียหาย สองพันเก้า แปดสิบสองคูณสิบสี่ มา มาสิ ซีดี สเปน ตัวเดิมนะ ตัวเดิมมาอีกแล้ว วนกันอยู่เงี้ย เอา ตัวใหม่ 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 แต่ก็ แปดสิบห้า ปวดหัว มา Player Pick ทำทุกดอก อ่า เฮ้ย แอสปาร์ตนี่ ดีอยู่ ดีอยู่ แปดหก เก้าสิบ เอาตัวกลาง เอาตัวกลาง ไม่เอาตัวนี้ ตัวกลาง เออ ไป เติม หกร้อย ลุยกันต่อ Team of the Week เอส ที เดสลิก้า ไปกันต่อ <laughs> เป็นดี เนเวส ไปกันต่อ ยาวไป ยาวไป จัดไปอีก พันห้า พอยต์ เปิดทุกอย่างนะ เท่าที่ความเป็นจะเป็นไปได้จะมีนะ High Pressure Attacker คิดดูดิ ออกแต่กองหน้า อ่ะ ออกแต่กองหน้า อ่ะ คุณได้อะไร อ่ะ เปิดสิ พันห้า อ่ะ โอ้โห ดูดิ Team of the Week รัวๆครับเพื่อนๆ โปแลนด์ ลาลิก้า เลวันดอฟสกี้แน่นอน นี่ แน่นอน เรทสูงแต่มันก็ยัง เนาะ มันก็ไม่ใช่ตัวใช้งาน จัดไป สี่พันหนึ่ง แล้วนะเพื่อนนะ เพื่อ mbappe คนเดียวนะ ยังไม่เห็นสักขา ไปอีก หกร้อย Thunderstruck การันตีมา ไอ้แพ็คเนี้ยไม่เคยเปิดเกิน แปดสิบเจ็ด เลยอะเยอรมันบุนเดสลีกาอย่างเงี้ย แต่ละตัวคือแบบ ไม่น่าเสียตังค์เลยอะจริง <laughs> เออจบกันไปนะเพื่อนนะผมภารกิจล้มเหลวนะ mbappe นะเพื่อนนะ จบไปแล้วนะ สี่พันเจ็ด Thunderstruck is over นะ อีเวนต์หมดละ สอง วันต่อมานะเพื่อนนะ มีแพ็ค bug มานะเพื่อนนะ เช็คแพ็ค Player Pick นะครับเพื่อนๆนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน coin ห้าร้อย point นะเพื่อนๆนะ ได้โรนัลดินโญ่นะ เขาได้กันโคตรเยอะนะ มาลุยกันเลย ไปกันนะครับเพื่อนๆนะ แพ็คห้าร้อย point นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน coin นะเพื่อนนะ ไปลุยกันเลย เติมไปแล้วนะ สองร้อย สี่พันเก้า ไปแล้วนะฮะ มาไม่มีอะไรนะฮะ รอบแรกไม่มีอะไรนะเพื่อนนะ อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่ โอ้ย ได้เคน เก้าสิบ ไปอีก สองร้อย นะ ห้าพันหนึ่งละ อื้อหือ เผื่อได้โรนัลดินโญ่นะ เห็นได้กันเต็มเลยนะเพื่อนนะ ไป จัดไป เบนเซม่า ปาเจอ แล้วก็ โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนนะ จัดมา จัดไปอีก สองร้อย ไป นี่ผมมาเล่นใน PS5 นะ ไป ลุย ลุยกัน ใน PS5 มันก็จะ สามารถ ค่อยๆกดได้นะ กูกุยลัสซี่ แล้วก็ โอ้โห อีกอันหนึ่ง โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆนะ เป็นไงครับ ผลของการเติมไม่มีอะไรดีเลยนะ จัดไปอีกหกร้อย ผมมาเปิดแพ็ค Seasonal Supply Pack นะเพื่อนนะ สามแสน coin นะ พันห้าร้อย point นะเพื่อนนะ มันได้ แปดสิบห้า บวกหนึ่งตัว แล้วก็ได้เอ่อแต้มอีก พันห้าร้อย แต้มนะ เป็น อี เอ็กซ์ นะ แต้มประสบการณ์ เออ โอเคไป ลุยเลยนะ แล้วก็ได้ตัวเยอะด้วยนะ ไป กูตัวแน่นอน โอ้โห ห้าพันเก้า อันนี้เปิดแบบสิ้นหวัง เปิดแบบหน้ามืดตามัวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ เฮ้ย ขออีกหนึ่งแพ็ค ขออีกหนึ่งแพ็คนะ อีกหนึ่งแพ็ค อีกหนึ่งแพ็คจัดไป จัดไปเลยนะฮะ มัน แปดสิบห้า บวก สิบ ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ได้ เอส พี เออ ค่า เอส พี นะ พันห้าร้อย แต้มนะ ก็ถือว่า โอเคนะ เออ ไป ลุยกันต่อนะ หกร้อย บาท โดยรวม หกพันห้าร้อย ไป ลุย จัดไป จัดไป จัดไปลุย อะไรวะเนี่ย แอล บี เอ้ย โอ้โห อะไรกันครับนี่ หกพันห้าร้อยบาท เอ้า เฮ้ย mbappe mbappe มาเพื่อนๆ โอ้ย มันมายังไงวะเนี่ย โอ้โห มันซ่อนมายังไง โอ้โห สุดท้าย ภารกิจสำเร็จแล้วเพื่อนนะ ถึงไม่ได้ตัว Thunder Struck นะ แต่ว่าได้ mbappe ทองก็ยังดีนะ เป็นสุดในรุ่นแล้วเพื่อนๆนะ mbappe น่ะ โอ้โห โอ้ย หกพันห้าร้อย หน้ามืดตามัวนะเพื่อนๆนะ มาเช็คราคาตลาดนะ ประมาณสักสองล้านห้า คอยนะเพื่อนนะ ถ้าซื้อนะ โอ้โห mbappe มาจนได้เพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าโอเคแล้ว ผมต่อไปผมไม่เติมแล้ว <laughs> ผมจะประกาศตรงนี้ว่าผมจะไม่เติมนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันหน้ามืดตามัวจริงนะ หกพันห้าร้อย บาท โอ้โห หกพันห้าร้อย บาทแลกกับ mbappe ทองนะ สองล้านห้าคอยนะ ถ้าซื้อนะเพื่อนนะ เอ้ย ถ้าเป็นน้องๆหนูๆยังเรียนอยู่ยังขอตังค์พ่อแม่อย่าไปทำตามนะ อันนี้ผมหน้ามืดจริงๆนะ ผมมีการมีงานทำแล้ว จะต้องไปใช้หนี้ที่ ที่ ที่ ที่กดมีอีกนะ หกพันห้าร้อย โอ้ย คิดดูดิ ถ้ามันไม่ได้เป้ครั้งสุดท้ายจะยังไงเพื่อนๆ มันจะแบบ เฟลขนาดไหนอะ เพราะว่าอีเวนต์นี้ผมแบบลุ่มหลงมันมากอะ มัวเมามันมากอะ โอ้โห เออ ก็ถือว่ายังได้จับเป้นะ กลางภาค ถือว่ากลางภาคแล้ว ยังได้จับเป้นะ เออ โอเค โอ้โห ต่อไปไม่เติมแล้วครับ หกพันห้าร้อย สำหรับความมัวเมานะเพื่อนๆนะ เออ อย่าไปทำตามนะ เพราะว่าจากที่ดูมาเนี่ย เติมเท่าไหร่ ถ้าดวงไม่ดีจริงๆ ไม่ได้จังหวะจริงๆ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนๆนะ มัน มันแบบมีแต่เสียกับเสียนะเพื่อนนะ ผมว่าเล่นเองแล้วก็เปิดรางวัลที่ได้ดีกว่านะเพื่อนนะ เออ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ผม complete แล้ว mbappe ผมได้แล้ว ผมจบแล้ว ชีวิตนี้ผมไม่เติมอีกแล้วนะเพื่อน หกพันห้าร้อย อย่าไปบอกใครนะ เป็นไงครับเพื่อนๆ อย่าให้ความโลภความมัวเมานะฮะบดบังตานะ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมนะเพื่อนนะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์บทเรียนนะ ผมก็จะทำไปไม่เอาแล้วนะเพื่อนนะ เติมแบบเติมไม่ยั้งนี่ไม่ไหวเพื่อน สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอฝากช่อง ไนน์ทีน เอ็กซ์ ไนน์ แล้วก็จอมเกลือไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เออ จะได้มียอดวิวเยอะๆนะ มา มาจ่ายหนี้ หกพันห้าร้อย นะ ไม่เอาอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ จบพอแค่นี้นะ complete สำหรับผมและสำหรับ FC ยี่สิบห้า นะ <laughs> เออ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ